ท่อไฟฟ้านะครับผมระบบวาล์วไฟฟ้าใน All New ดีแม็กซ์ นะฮะนี่นะครับ เปิดนะครับ ปิดนะครับ เปิดปิด เร่งลดได้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ลดได้ทีละหนึ่งระดับครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอันนี้คือรอบเดินเบานะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูเวลาเบิ้ลหน่อยครับว่าเป็นยังไงนะครับตัว All New ดีแม็กซ์ ตัวนี้นะครับ ระบบวาล์วไฟฟ้าพร้อมติดตั้งตัวนี้อยู่ที่ หกพันแปดร้อย บาทนะครับผมจาก เจ็ดพันห้าร้อย เหลือ หกพันแปดร้อย นะครับตัวนี้นะพร้อมติดตั้งไปเลยนะครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงจากด้านท้ายหน่อยครับแบบเปิดครับเบิ้ลเลยครับ ปิดนะครับ เปิดครับ ปิดนะครับ เร่งที่หนึ่งระดับได้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแล้วก็เลือกลดได้ครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอ่าประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับคือข้อดีของวาล์วไฟฟ้านอกจากเปิดปิดได้แล้วเขายังเร่งลดเสียงได้อีกต่างหากครับรีโมทแบบนี้ได้ไปสองอันเลยนะครับผม อ่าระบบไฟฟ้าตัวนี้รับประกันอยู่หนึ่งปีเต็มนะครับรอยเชื่อมแตกร้าวของท่อรับประกันถึงสิบปีเลยนะครับยังไงฝากกันด้วยครับสำหรับงานติดตั้งท่อบายพาสเงียบดังสั่งได้ที่ปลายนิ้วนะครับสวัสดีครับ